แต่มันมา
ฮัลโหล วันนี้นะคะน้ำอิงอยู่ที่สนามยิงปืนภูมิไพลินนะคะ
ครับเดี๋ยวต้องมา จี้ตัวเสร็จแล้วโอ้ย
วันนี้น้ำอิงจะมายิงเป้าบินค่ะ
ลองตัวง่ายๆครับ คุณผู้หญิงยิงก่อนเลยก็ได้ครับเคยยิงแล้วอ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้น้ำอิงได้พก มีปืน3กระบอกนะคะ ที่น้ำอิงเอามาในวันนี้ แล้วก็ จะมาลองยิงเป้าบิน น้ำอิงก็ไม่เคยยิงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Lion Trap นะคะ ตัวนี้ยังไม่เคยเอาไปลองยิงที่ไหนนะคะ จะเอามาลองยิงเป้าบินที่นี่ที่แรกเลย Lion Trap นะคะ แล้วก็
ไปในหลังลง พลิกหลังลงพลิกหลัง ด้านหลังลงครับพลิกด้านหลังพิงครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับเดี๋ยวล็อกดิ
ก็ส่วนตัวนี้เป็น Remington 870 นะคะ ตัวนี้ก็จะเอามาลองยิงเหมือนกัน ตัวนี้น้ำอิงเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีกันแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ปืนผู้ใหญ่บ้านเดี่ยวหักลำนะคะ จะเอามาลองยิงด้วยเช่นกัน เดี๋ยว เราลองไปดูน้ำอิงยิงเป้าบินกันนะคะ ว่าจะสนุกขนาดไหน มาเลยค่ะ วันนี้ลองตัว Remington 870 ยิงเป้าบินนะคะ อ้าว ตัวนี้แรงกว่า
ที สั้นที
อันเนี้ยไม่โดนนะคะ
รังใหม่
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะ ตัวนี้รู้สึกค่อนข้างแรงไปนิด เดี๋ยวเอาตัวซอฟๆไอ้ Lion Trap มา
เขาไปเลยเขาจะถ่ายอ่านไปเขาจะไปปรับปรุงตัวเองว่าเป็นยังไงผิดยังไง
อ้าว
เยอะ ไม่ถึง ยก นิดนึงแต่ผมไม่ได้ดูหน้าผมดูแต่เป้าเดี๋ยวดูหน้าก่อนเดี๋ยวดูท่าครับ ผมไม่รู้ว่ามันผิดเพราะเหตุอะไร
อ้าว
โอ้โหเต็มกลางเลยอย่าลังเล
<laughs> จะยิงดีหรือเปล่าวะ
ยิงใช่จริงๆอย่าลังเล ใช่คือต้องยิงเลยครับอย่าไปลังเล
เอาอีกแล้ว
สบายสบายอย่าเย็นหลังยกแต่มือ ยิงน้ำหนักไป60ยิงน้ำหนักกับปลายเท้าอ่ะ แล้วโน้มไปข้างหน้าตูดมันเนี่ยยื่นหน่อยแหละปลายเนี่ย นั่นแหละมันจะไม่แอนมาข้างหลัง นั่นแหละถูกต้องเลย
อ้าว
ตัดสินใจให้ดีเดี๋ยวไปกินขยับ หน้าพยายามอย่าให้มันหลุด ถูกแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวให้
ค่ะ
อีกนัดครับ เดี๋ยวยิงตัวออก
อ้าว
ปืน
คือไม่ให้มันบินให้มันบินมาก่อนแล้วค่อยยก
เนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ดูผมจะบอกเลยดูนะดูเดี๋ยวอย่าเพิ่งเราดูครับเนี่ยเรามายิงยังไม่ยกเลย ยกเนี่ยยังยกเนี่ยยกตรงเนี้ยบึ้มเนี่ยยกช่วงโด่งสุดเนี่ย เอาปืนไว้งั้นก็ได้แล้วก็ไปถึงเห็นแล้วยิงยกยิงเลย ลองดูดิ ตั้งท่าเอาปืนไว้เอาปลายก็บอกสูงขึ้นครับ เอาปืนเอาไว้ข้างหน้าแล้วยกยิงอ่ะ
เอายกยิงเลย
นั่นแหละ
อ้าว มันต้องแบบทฤษฎีแบบอย่างเงี้ยนะ <laughs> ทฤษฎีถูกต้องนี่ทำไม่ได้นะคะยิงไม่โดน
ตรงอย่างพี่หน้า
ขออีกสักลูกนะ
พอได้พี่ ตรงนะครับ
อ้าว
ยกสิยกก่อนไม่ใช่มันผ่าน
อ้าว
เนี่ยไม่ต้องซ้ำแล้วโดนแล้ว เห็นไหมเนี่ยยกหน่อยเดียวไหม
ต่อเลย
มันมาปุ๊บเรายกเท้าปึ้ง
เอาอีก
double ได้ไหม
เอาอีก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 
ยิงต่อเนื่องเลย เป้านี้โดนเป้าต่อไปต่อเลยพี่ นัดแรกโดนนัดสองตามเลย
อ้าว
อย่าวางดิ
เอามาเนี่ยนะ ยกสิยิงดิ
ลืมไปว่ามันมาสอง
เห็นไหม ผมบอกแล้วนะอย่า
เดี๋ยว
เอาไหม
วางอย่าวางปืนอย่าวางนะ ผมปล่อยนี่ผมจะปล่อย2ตัวเบิ้ลนะ
ปืนให้แนบไว้เลย
เดี๋ยวต่อเอาสองตัวเบิ้ลเนาะโอเค ปล่อยสองตัวทีเดียวหรือว่าทีละ
ปล่อยทีละตัวอย่างเมื่อกี้นะ
อ๋อโอเค
ปึ้มแล้วปล่อย ไม่ต้องรีบยิงตัวแรกนะ
อ้าว
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
มันฟุกหรือเปล่า
มันต้องใช้บังคับอย่างนี้
สงสัยเมื่อกี้ฟุกนะคะ
ลองใหม่ไม่เชื่อว่าฟุก
ระวังล้มอีก ตั้งดี
มา 5 นัดนะคะ อ้าว ทำไมสองลูกแรกไม่โดนล่ะ ขออีกรอบนะ สาม อ้าว
หมดแล้วมือ
หนัก สุดท้ายนะคะ ได้ไม่ได้ไม่รู้ เครื่องบินมา อ้าว อ้าว
เดี๋ยว ลดลงลดลง
อ้าว
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้นะสุดท้ายอ่ะ เมื่อกี้กลัวยิงใส่เครื่องบินอ่ะ
ผมกลัวจะไม่โดนเมื่อกี้
เดี๋ยววันนี้ลองอีเดี่ยวนะคะยิงเป้าบินนะคะไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะ
ได้เอียง เอาปืนขึ้นมาปืนขึ้นมาปืนขึ้นมาอีกพันท้ายขึ้นมาพันท้ายขึ้นนั่นแหละครับ
อ้าว
ยก อย่าลังเล
กดไปแล้วแล้วเหมือนมันไม่อันนี้อ่ะ
ช้า มันช้า เมื่อกี้ที่ยกไปแตะแล้วถ้าเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่าบีบหรือยัง ถ้าบีบไว้เมื่อกี้มันโดนอยู่แล้ว
โอ้ นี่มันเสน่ห์ตรงนี้
เฮ้ย อยากเงยลำกล้องอยู่เวลาหักลูกอ่ะ
ยิงไว้ก็เก่านิดนึง
อ้าว
โอ้โหเสีย ไอตัวที่เรามองเห็นคือ
หมอนมา
ไอตัวรองจากหมอน
มาตรงนี้ดีกว่าพี่ย้ายมาช่องนี้
ลองดูนะคะ อ้าว
หยุดเติม หยุดเติม
เดี๋ยวลองอีกสักลูกนะคะ เมื่อกี้ไม่โดน อ้าว
อย่ายกเร็ว
ขออีกนัดนะ
อย่ายกเร็ว ช้าช้า
อ้าว สถานสั่นสถานหมดหัว ไปค่ะ วันนี้อับอายมาก ขายขี้หน้ามาก กลับบ้านค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็น้ำอิงก็ยิงเป้าบิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะ น้ำอิงจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าปืนที่น้ำอิงเอามายิงเป้าบิน3ชนิดเนี่ย ปืนชนิดไหนอ่ะยิงดีที่สุด มาที่ตัวแรกเลยนะคะ คือ Remington 870 ตัวเนี้ย คือน้ำอิงคิดว่าลำกล้องอ่ะมันค่อนข้างสั้นนะคะ มันเลยแล้วเวลายกยิงอะไรเงี้ยมัน ทำให้แบบไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็บวกกับน้ำหนักก็ ค่อนข้างหนักนิดนึง แต่ก็ไม่มากนะคะ ต่อไป ตัวนี้เดี่ยวหักลำเดี่ยวหักลำตัวเนี้ย คือข้อดีก็คือน้ำหนักเบาค่ะทำให้เวลาเรายกยิงอ่ะ ง่าย แต่ว่าข้อเสียของมันคือ Derya ตัวนี้มันเป็นปืนที่แรงถีบเยอะอะค่ะ เวลายิงเป้าบินมันเลยทำให้อาจจะยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เพราะว่าแรงถีบมันด้วยเนาะ ส่วน ตัวนี้ Lion Trap นะคะ ตัวนี้เป็นปืน ที่ยิงเป้าบินได้ดีเลยค่ะสำหรับวันนี้ เพราะว่าลำกล้องยาวนะคะ น้ำหนักก็ ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักมาก สามารถยิงเป้าบินได้ดีเลย มันเป็นปืนที่ออกแบบมาให้ยิงเป้าบินโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะคะ โอเค แล้วก็ น้ำอิงอยากจะขอฝากไว้หน่อยนะคะว่า กีฬายิงเป้าบินเป็นกีฬาที่ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากมันคือน้ำอิงอ่ะได้มีโอกาสยิงเป้าบินอ่ะครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่สนามราช ที่สนามอะไรนะภูมิไพลิน ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ มาลอง หัดยิงเป้าบินกัน คือมันสนุกค่ะ มันได้อารมณ์มาก คือสนุกกว่ายิงเป้ากระดาษนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้ำอิงก็มารีวิว วิธีการยิงเป้าบินเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้ำอิงจะพาไปทำอะไร เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ